อยากรู้เรื่องหนังบู๊
เดี๋ยวจะบอกให้
เรื่องราวหนังรัก
เดี๋ยวบอกให้
หนังผีเรื่องนี้น่ากลัวเปล่า
เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวบอกให้
อยากดูหนังใหม่อะ
เดี๋ยวหามาบอก
เต็มเหนียว
อยากดูคนบ้า
เรามีให้ดู
ตลก
ทุกเรื่องราวข่าวสารแวดวงภาพยนตร์พร้อมมาเสิร์ฟกันถึงที่กับสองพิธีกรบ้าหาป่วนกวนอารมณ์ขันกันยามบ่ายพบกบเอ้ยไม่ใช่พบกับรายการ Afternoon ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งทางช่องซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมา ยา
ถ้าอยากดูหนังโป๊ล่ะ
อ๋อ